จังหวัดกระบี่จัดกิจกรรม Kick Off งดเผาลดการปล่อยมลพิษและหมอกควันฝุ่น PM
วัชพืชสองข้างทาง การเผาในพื้นที่ชุมชน และการเผาในพื้นถึงวันที่
2.5 พร้อมประกาศให้ทั้ง 8 อำเภอเป็นพื้นที่ห้ามเผาป่าพื้นที่การเกษตรพื้นที่โล่งและงดกิจกรรมสร้างมลพิษหมอกควัน
15 พฤษภาคม 2568 ยกเว้น
PM 2.5ตั้งแต่วันที่
กรณีที่เจ้าหน้าที่
1 กุมภาพันธ์
หรือพนักงานที่เกี่ยวข้อง
2568 จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม
ในการปฏิบัติการดับไฟ
2568 วันนี้ 3 มกราคม
จำเป็นต้องใช้วิธีการดับโดยการชิงเผา
2568 จังหวัดกระบี่ได้เปิดกิจกรรม Kick Off งดเผาลดการปล่อยมลพิษและหมอกควันฝุ่น
และให้หน่วยงานดำเนินการดังนี้
PM 2.5 ณหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่มีนายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานเปิดกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้และรณรงค์
1. ให้ทุกหน่วยงาน ตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ ที่กำลังทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้อง
ค่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการต่างๆได้ตระหนักถึงผลกระทบและพิษภัยจากการเผาและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ประชาสัมพันธ์ ลาดตระเวน ป้องกัน ไม่ให้มีการลักลอบเผาในพื้นที่ทุกประเภท หากพบ
PM
การลักลอบเผา
2.5 มีหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมโดยมีการอ่านประกาศจังหวัดกระบี่เรื่องห้ามเผาป่าพื้นที่โล่งพื้นที่การเกษตรและงดกิจกรรมสร้างมลพิษหมอกควัน PM
ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยเคร่งครัด ขอให้สำนักงานเกษตรจังหวัด ร่วมกับทุกอำเภอ องค์กรปกครองท้องถิ่น
2.5 พร้อมทั้งมีการปล่อยการรณรงค์งดเผาลดการปล่อยมลพิษและหมอกควันฝุ่น PM 2.5 นายอังกูลศรีลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน อสม. จัดชุดรณรงค์ประชาสัมพันธ์แบบเคาะประตูบ้าน รณรงค์ประชาสัมพันธ์
กล่าวว่าเพื่อป้องกันการเกิดสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM
งดเผาในพื้นที่โล่ง พื้นที่ป่าทุกชนิด
2.5 จึงอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช
พร้อมจัดชุดปฏิบัติการ ชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังสถานการณ์
2550 มาตรา 15 มาตรา 21 มาตรา
3. ให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
22 และกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องประกาศให้ทั้ง 8 อำเภอในทุกพื้นที่ของจังหวัดกระบี่งดเว้นการเผาป่าเผาวัสดุเหลือ
อำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ
ใช้ทางการเกษตรเผาขยะเผาเศษไม้ใบไม้การเผาวัชพืชสองข้างทางการเผาในพื้นที่ชุมชนและการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งทุกกรณีตั้งแต่วันที่
องค์กรปกครองท้องถิ่น สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด จัดตั้ง ศูนย์ติดตามสถานการณ์
1 กุมภาพันธ์
วอลลุ่ม
2568 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม
เร่งรัดแก้ไขปัญหา หากเกินขีดความสามารถ
2568 ยกเว้นกรณีที่เจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่
ให้รายงาน ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า
ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการดับไฟจำเป็นต้องใช้วิธีการดับโดยการชิงเผาและให้หน่วยงานดำเนินการ
หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดกระบี่
ดังนี้ 1 ให้ทุกหน่วยงานตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่สนธิกำลังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์ลาดตระเวนป้องกันไม่ให้มีการลักลอบเผาในพื้นที่ทุกประเภทหากพบการลักลอบเผาให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเคร่งครัด 2 ให้สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วมกับทุกอำเภอองค์กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน
ปี 2567 ถึง 2568 ทราบโดยด่วนเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาต่อไป ข้อ 4 ให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัด ดำเนินการ กวดขันเข้มข้น กับยานพาหนะ ที่ปล่อยควันพิษต่ำและร่วมกับอำเภอในกรณีที่มีการเผา
อสม. จัดชุดรณรงค์ประชาสัมพันธ์แบบเคาะประตูบ้านรณรงค์ประชาสัมพันธ์งดเผาในพื้นที่โล่งพื้นที่ป่าทุกชนิดพร้อมจัดชุดปฏิบัติการชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังสถานการณ์ 3 ให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเกษตรอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจัดตั้งศูนย์ติดตามสถานการณ์
หรือฝ่าฝืนประกาศนี้ โดยดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้อ 5 ให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ร่วมกับอำเภอ องค์กรปกครองท้องถิ่น ตรวจสอบโรงงาน สถานประกอบการที่อาจ ส่งผลให้เกิดการปล่อยมลพิษ
วอรูม เร่งรัดแก้ไขปัญหาหากเกินขีดความสามารถให้รายงานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM
หากมีการฝ่าฝืน หรือสร้างมลพิษเกินกำหนด ให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
2.5 จังหวัดกระบี่ปี 2567 2568 ทราบโดยด่วน
ข้อ 6 ให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและ สิ่งแวดล้อมจังหวัด
นเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาต่อไป 4 ให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดรวมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดดำเนินการกวดขันเข้มข้นกับยานพาหนะที่ปล่อยควันพิษควันดำและร่วมกับอำเภอในกรณีที่มีการฝ่าฝืนประกาศนี้โดยดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่ง
ร่วมกับอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดโซนนิ่ง พื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงสูง และทำแนวกันไฟล่วงหน้า ข้อ 7 ให้หน่วยงานอื่นๆ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
5 ให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดร่วมกับอำเภอองค์กรปกครองท้องถิ่นตรวจสอบโรงงานสถานประกอบการที่อาจส่งผลให้เกิดการปล่อยมลพิษหากมีการฝ่าฝืนหรือสร้างมลพิษเกินกำหนดให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด 6
ตามกฎหมาย โดยเคร่งครัด ให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด อำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ องค์กรปกครองท้องถิ่น
ให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดรวมกับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านจัดโซนนิ่งพื้นที่เฝ้าระวังเสี่ยงสูงและทำแนวกันไฟล่วงหน้า 7ให้หน่วยงานอื่นๆดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด จัดตั้ง ศูนย์ติดตามสถานการณ์ วอลลุ่ม เร่งรัดแก้ไขปัญหา หากเกินขีดความสามารถให้รายงานศูนย์